สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็น EP ที่ 2 เนาะนะคะ ก็ ดวงรายสัปดาห์นะคะ ตั้งแต่วันที่ 15 เนาะ 15 ถึง 21 สิงหาคม 2565 นะคะ แล้วก็คลิปนี้วิดีโอนี้นะคะ EP ที่ 2 นี้นะคะ ก็เป็นทีมของท่านที่เกิดวันอังคารกับวันพุธเนาะนะคะ อังคารกับพุธนะคะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนป้ายแป๊บนึงนะ วันอังคารกับวันพุธนะจ๊ะ อ่ะ มาดูกันเนาะนะคะ วันอังคารกับวันพุธเริ่มที่ทีมอังคารก่อนเลยนะ มาดูกันว่าดวงรายสัปดาห์ของคุณ 15-21 สิงหาคม 65 นี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้าง นะคะ ดวงคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะ มาดูกันเลยนะจ๊ะ ก่อนอื่นเลยนะ เดี๋ยวอาจารย์ขอดู energy นะ energy ของท่านที่เกิดวันอังคารนิดนึงซิว่าช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ พลังงาน energy เป็นอย่างไรบ้าง The Fool นะคะ บางครั้งก็ไม่อยากสนใจโลกนะ <laughs> บางครั้งก็แบบเซ็งๆเบื่อๆนะ อยากจะทำตัวไร้สาระบ้างอะไรบ้าง นะคะ energy แบบประมาณนี้เลยนะ แล้วก็บางท่านก็มีความรู้สึกแบบพยายามที่จะปรับอารมณ์นะจ๊ะ เนาะ Temperance ขึ้นนะ Temperance กับThe Fool นะตามที่อาจารย์อ่านของอาจารย์เนี่ยนะคะ มองเห็นได้ว่า นะทีมวันอังคารเนี่ยนะคะ คุณอาจจะมีในเรื่องของอะไรที่ประมาณแบบว่า พยายามที่จะปรับอารมณ์อยู่เหมือนกันเนาะ พยายามที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีขึ้นนะคะ บางท่านมีปัญหาเรื่องหลังนะ ดูปีกสีงอกมาขนาดนี้เนาะ ระวังในเรื่องของหลังนะ เส้นเอ็นนะ กระดูก เขาเรียกหมอนรองกระดูกเนาะ กระดูกหลังเชิงกรานอะไรพวกนี้จะมีปัญหาได้นะจ๊ะเนาะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนแบบมันยังไม่ค่อยแน่นอนเลยทำให้คุณมีความรู้สึก มันอะไรอะชีวิตในช่วงนี้นะคะ ก็อาจจะบางท่านแต่บางท่านเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นประมาณแบบว่า ไม่ค่อยอยากที่จะสนใจอะไรเยอะนะคะ อยากที่จะทำตัวแบบให้มันแบบ ไม่สนโลกบ้าง อยากจะรีแลกซ์บ้าง มันเครียดมาเยอะแล้วเหมือนกัน อยากจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ต่างๆในชีวิตเนี่ยนะคะ ให้มันแบบเป็นไปได้อย่างใจเนาะ แต่ช่วงนี้นะคะ ทุกท่านรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่า ทีมวันอังคารเนี่ยอาจจะทำอะไรแล้วมีความรู้สึกไม่ค่อยได้ดั่งตัวเองตั้งเป้าหรือเปล่า นะทำอะไรแล้วมีความรู้สึกมันไม่สนใจหรือเปล่านะที่มันเป็นแบบเลยเนาะ นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู นะคะ สุขภาพการงานการเงินความรักโชคลาภ นะคะ 5 6 7 8 9 10นะคะเนี่ยมันมีความรู้สึกแบบ ฉันก็อยากจะอิสระฉันอยากจะแบบบางคนก็เที่ยวจนแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ ระวังเรื่องของการเงินด้วยนะเที่ยวจนเงินจะหมดก็มีนะ คะหรือบางท่านก็แบบไม่ได้มีเงินเที่ยวจนขนาดนั้นแหละอาจารย์แต่แบบมันก็มีความรู้สึกแบบนิดนึงเนาะชีวิตเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มีเรื่องของนะคะบางท่านนะตอนนี้น้ำมาเยอะมากเลย นะคะซึ่งอาจารย์เตือนลูกศิษย์ในกลุ่มของอาจารย์อยู่นะว่าปีนี้เนี่ยนะคะจะมีเรื่องของภัยธรรมชาติมาประมาณแบบ พีคนิดนึงนะคะก็เรื่องน้ำนะคะน้ำกำลังจะมาอีกนะคะทีมวันอังคารเนาะสำหรับท่านที่อยู่ใกล้คลองบึงหนองอะไรก็แล้วแต่นะคะพืชนาพืชสวนพืชไร่อาจจะเริ่มมีปัญหานะจ๊ะแล้วก็ต้องพยายามที่จะยกของขึ้นที่สูงๆนิดนึงเนาะอันนี้เป็น energy โดยรวมเนาะโปรดใช้วิจารณญาณนะคะอาจารย์อ่านภาพคนวันอังคารก็อ่านคนที่เป็นคนวันอังคารเนี่ยหลายร้อยคนนะที่เข้ามา ดูอาจารย์ช่องของอาจารย์อ่ะเพราะฉะนั้นแล้วอาจารย์ภาพรวมอ่านภาพรวมตามหน้าไพ่ที่ขึ้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างตรงกับอังคารคนนั้นไม่ตรงกับอังคารคนนี้บ้านหนูปลอดภัยไม่ได้น้ำท่วมก็ดีไปนะคะก็เป็นสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารบางท่านทีมอังคารบางคนนะคะถ้าเกิดมีตรงนี้ก็ต้องเตือนนิดนึงเนาะ มันจะขึ้นอีก <laughs> ระวังนิดนึงนะคะระวังนิดนึงนะเนาะอ่ะ มาดูกันทีมวันอังคาร นะคะการติดต่อเก่าๆเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆนะ โอ้โหพลัง ของทีมอังคารนะคะ บางท่าน มีการ ระแวงเรื่องของการโดนมีดเนาะโดนมีดโดนของมีคมการเกณฑ์การผ่าตัดต่างๆนานา นะคะ อาจจะเป็นกังวลในเรื่องนี้อยู่นะคะเนาะ อ่ะทีมวันอังคารนะคะมาดูกันนะทีมวันอังคารนะจากหน้าไพ่ของอาจารย์ขึ้นมาแบบนี้นะจากหน้าไพ่ของอาจารย์ขึ้นมาแบบนี้คงต้องบอกว่าคุณเซ็งเซ็งเบื่อกับในอนาคตในสิ่งที่คุณจะเจออีกไม่นานนี้แหละนะคะหรือณตอนนี้มันเป็นอยู่นั่นแหละพลัง energy มีการเบื่อเซ็งน้อยอกน้อยใจน้อยใจตัวเองน้อยใจสภาวะที่ตัวเองเป็นฉันทำดีที่สุดแล้วฉันก็ working สุดๆแล้ว working man working woman เต็มที่แล้ว strong เต็มที่แล้วแต่เหมือนบางครั้งก็มีเรื่องราวบางอย่างมาลองจิตลองใจทีมอังคารเหมือนกันนะ ว่าคุณจะผ่านไปได้เหมือนเดิมไหมบอกเลยว่าทีมวันอังคารน่ะคุณเป็นคนเก่ง นะคะคุณเป็นคนเก่งนะคุณเป็นคนที่แข็งดวงแข็งดวง strong มาเยอะมากแต่ก็เจ็บมาเยอะเช่นเดียวกันนะทีมอังคารเนี่ยดวงเขาเป็นแบบนี้เขาเป็นคนที่รักใครแล้วเขาทุ่มให้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมิตรภาพนะคะความรักความสัมพันธ์ใดๆก็แล้วแต่แต่อย่าให้เขาเกลียดอย่าให้เขาโกรธอย่าให้เขาไม่เอาคุณละกันเขาจะไม่มองหน้าคุณเลย ปลายผมคุณเขาก็ไม่มอง ประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ทำไมเกิดเรื่องนี้ขึ้นก็เพราะว่าพลัง energy เนี่ยนะคะมันขึ้นมาในลักษณะที่ประมาณว่าคุณเบื่อเนาะคุณเบื่อกับการที่บางครั้งเนี่ย คือคุณรู้แหละว่าตัวคุณเก่งคุณเอาตัวรอดได้อะ แต่บางครั้งคุณก็อยากจะมีอารมณ์ที่อยากจะให้มีคนมาใส่ใจ เนาะอยากจะให้มีคนมาใส่ใจอยากจะให้มีคนมาห่วงฉันบ้างฉันอยากจะอ่อนแอเป็นจังเลยอะ ฉันอยากจะมีความรู้สึกฉันจะบอกว่าฉันอ่อนแอฉันไม่ได้แข็งแรงอะไรเยอะสักขนาดนั้นประมาณนี้นึกออกไหมคะเนาะ นะ สำหรับทีมอังคารนะคะ คุณเองเนี่ยบางท่านกำลังรอนะคะในเรื่องของการรอการติดต่อกลับเกี่ยวกับเรื่องบางเรื่องอยู่นะคะรอการติดต่อกลับเกี่ยวกับเรื่องบางเรื่องอยู่เหมือนกันนะสำหรับทีมอังคารบางท่านนะคะ ช่วงนี้อาจจะได้ไปพบไปเจอกับเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆสถานที่ที่เคยไปมาแล้วไหมความฝันนี้ที่เคยฝันมาแล้วไหมมีพลังงานเรื่องของครอบครัวฝันแปลกๆฝันถึงวิญญาณฝันถึงคนในครอบครัวที่เสียชีวิตมาแล้วมาเข้าฝันด้วยหรือเปล่า นะจ๊ะเป็นประมาณนี้เลยทีมอังคารนะคะแล้วก็มีความรู้สึกแบบ อยากจะได้รับความยุติธรรมอะไรบางอย่างด้วยเหมือนกันช่วงนี้เอกสารงานนู่นงานนี่ก็เยอะเหมือนกันนะทีมอังคารเนี่ยนะคะเขาบอกว่าณตอนนี้เองคุณมีความรู้สึกแบบไม่ค่อยไว้ใจ กับสิ่งรอบตัวอะไรสักเท่าไหร่มีความวิตกกังวลเยอะมีความรู้สึกระแวง กับสิ่งที่กำลังจะเจอนะคะกับในปัจจุบันและอนาคตอันใกล้ว่ามันจะเป็นยังไงมันจะไปถึงจุดไหนได้บ้างนะมีเรื่องของการที่คิดเยอะคิดมากเครียด รุนแรงมากด้วยนะต้องระมัดระวังบางครั้งปรับพลังงาน energy คุณนิดนึงเนาะนะคะทีวันอังคารเกณฑ์การเดินทางของคุณมีนะแต่รู้สึกว่าจะมีปัญหา เกณฑ์การเดินทางของคุณเหมือนจะมีปัญหาอะไรบางอย่างที่อาจจะไม่ได้สมความปรารถนาหรือสมความตั้งใจในสิ่งที่คุณตั้งใจเอาไว้นะจ๊ะ ปัญหาเก่าๆนะที่คุณเคยแก้ไขเคยสะสางมาแล้วเนี่ยนะมันจะกลับมาให้คุณเนี่ยได้จัดการค่ะลูกเนาะได้จัดการได้สะสางอีกครั้งหนึ่งนะคะมีเงินเข้ามาไหมมีเงินเข้ามาแหละมีเข้ามา แต่เดี๋ยวก็พร้อมออกเหมือนกันเป็นแบบนี้ดวงในช่วงสัปดาห์นี้เป็นแบบนี้ระวังในเรื่องของพลังเกี่ยวกับอารมณ์ ความคิดความเครียดการวิตกกังวลการนอยนะคะ สภาวะจิตสภาวะใจดวงจิตดวงใจมันไม่สว่างเอาซะเลยเหมือนกันในช่วงสัปดาห์นี้ต้องระวัดระวังนิดนึงนะแต่เดี๋ยวคุณจะผ่านไปได้นะ คุณจะผ่านไปได้อาจารย์เปิดให้อีกหนึ่งใบนี่ไงคุณผ่านไปได้แน่นอน นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์คุ้มหัวคุ้มเกล้าเกษาขณะนี้เพียงแต่บางท่านเนี่ยก็มีวิบากกรรมเป็นของตนเนาะ นะคะกรรมก็คือสิ่งที่เราทำนี่แหละที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยมันคือเงากรรมของตัวเราเองนี่แหละนะคะบางครั้งก็ต้องยอมรับเนาะนะคะแต่ถ้า คุณสู้ในสิ่งที่คุณเป็นอยู่อะค่ะ เดี๋ยวอาจารย์เชื่อว่าเนี่ยเปิดไพ่มาใบสุดท้ายก็ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ที่คุณขอพรท่านเนี่ยนะคะ ท่านรับรู้แล้วท่านก็พยายามจะช่วยอยู่ แต่บางท่านก็ต้องมีแต้มบุญมีฐานบุญมาเหมือนกันนะ ถ้าไม่มีฐานบุญมาเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่รู้ว่าจะเอื้อมหยิบเอาตรงไหนมาช่วยคุณเหมือนกันเนอะนะคะ ประมาณนี้ประมาณนี้นะ ต่อไปเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเห็นไหมเนี่ยไพ่อะสับแล้วไพ่ที่หล่นออกมาก็ยังเป็นไพ่ใบแบบนี้อยู่เลยอะมันคือปัญหาที่คุณเคย เหมือนกับว่าไพ่ใบนี้เขาจะบอกคุณแบบนี้ก็ได้นะทีมอังคารนะคะว่า ที่ผ่านมาหนักกว่านี้คุณยังผ่านมาได้แล้วเลย นะคะ เหมือนกันเหตุการณ์เนี้ยคุณสู้ใจคุณนะคะ ใจคุณสู้นะคะเนาะยังไงก็ต้องผ่านได้นะประมาณนี้เป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ ต่อไปเป็นทีมวันพุธนะ EP นี้ก็ทีมอังคารกับทีมพุธนะจ๊ะเนาะทีมพุธนะ ต่อไปทีมวันพุธนะคะ รหัสเลขของเขาก็คือเลข4นะธาตุน้ำนะคะธาตุน้ำเปรียบเสมือนน้ำทะเลน้ำที่กว้างใหญ่น้ำแม่น้ำมหาสมุทร เลข4นะคะ อย่าให้นางได้เกลี้ยวอย่าให้นางได้เกลี้ยวกล่อม <laughs> นะบางครั้งนางก็พูดไม่ค่อยรู้เรื่อง <laughs> ที่วันพุธเนี่ยนะคะรหัสดวงของเขาคือเลข4นะคะเลข4ธาตุน้ำ นะ แล้วก็เกี่ยวข้องกับการพูดการเจรจาการ connection นักการทูตนะคะนักประชาสัมพันธ์นักจิตวิทยาได้หมดเลย นะคะขอให้ได้พูดต้องพูดอะไรอย่างเงี้ยนะคะเกี่ยวกับศิลปะการพูดหรือการเจรจาเนี่ยคือเขาเลยพูดเลย นะคะมาดูนิดนึงนะคะพลังงานของคุณ energy ของคุณดูซิว่า energy ของทีมวันพุธเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เปิดไพ่ energy 2ใบ นะคะ แม่เจ้านะคะ Six of Cups นะคะ Wheel of Fortune เนาะนะคะก็มีในเรื่องของการที่ คิดนะคะทบทวนกับสิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆพยายามจะปรับปรุง นะคะสภาพจิตสภาพใจเนาะไพ่ถ้วยเนาะธาตุน้ำขึ้นนะจ๊ะเนาะธาตุน้ำขึ้นนะคะเขาบอกว่า Wheel of Fortune ขึ้นกับไพ่6ถ้วยคุณคิดยังไงคิดให้ใจคุณเย็นคิดให้ใจคุณสว่างคุณก็จะได้สิ่งนั้นกลับมานะคะ Wheel of Fortune วนเวียนนะคะหมุนเปลี่ยนไปตามช่วงจังหวะและเวลาของชีวิตโดยที่คุณเองไม่สามารถคาดเดาได้เพียงแต่ว่าคุณทำปัจจุบันให้ดีที่สุดเดี๋ยวมันจะพัดมันจะหมุนสิ่งดีๆที่สุดเข้ามาหาคุณได้เอง นะจ๊ะเนาะสำหรับทีมวันพุธนะ Energy ขึ้นมาประมาณเท่านี้นะจ๊ะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดู ดวงกันนะคะเนาะ10ใบทีมวันพุธเนาะดวงของท่านที่เกิดวันพุธตั้งแต่ 15 ถึง 21 สิงหาคม 2565 ทีมวันพุธจะเจอกับเรื่องราวอะไรบ้างนะคะ อันนี้อาจารย์รวมหมดเลยนะพุธคนที่เกิดทั้งกลางวันและเกิดทั้งกลางคืนนะคะรวมหมดเลยนะ ทีมวันพุธนะจ๊ะโอเค มาดูกันนะ การจับผิดมาแรงมากเลยนะคะ ลูกตาเยอะอุปสรรคเยอะทีมวันพุธเนาะ ระวังเรื่องของเอกสารหน่อยนะทีมวันพุธ นะจ๊ะ สายตาคุณข้างใดข้างหนึ่งเริ่มจะมีปัญหาหนักหน่วงมากแล้วแม่เจ้านะคะปอดนะอวัยวะที่มีสองอย่างในร่างกายมีคู่กันสองอันอะตาหูจมูกนะคะ ไต ปอดอะไรพวกนี้ระวังจะมีปัญหาระวังจะติดโควิดอีกรอบ สองรอบรอบหนึ่งรอบสองก็แล้วแต่เหอะระวังนิดนึงนะไพ่แบบนี้ขึ้นนะคะระวังนิดนึงนะอาจจะไม่ได้เป็นทุกคนนะโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะอาจารย์ก็ลืมเขียนแคปชั่นข้างหน้าให้นะว่าโปรดใช้วิจารณญาณเนาะอาจารย์อ่านไพ่แบบภาพรวมนะจ๊ะอ่านแบบภาพรวมไม่ได้เจาะจงรวมผู้ใดผู้หนึ่งเลยอาจจะมีตรงอันนี้อาจจะใช่คุณอันนี้อาจไม่ใช่คุณก็ได้นะแต่ขอให้ไม่ใช่ละกันสำหรับไพ่แบบนี้นะขอให้คุณแข็งแรงนะจ๊ะระวังเรื่องของสายตาด้วยนะจ๊ะแล้วก็สุขภาพมาแรงมากเลยนะในเรื่องที่อาจารย์บอกไประวังเชื้อไวรัสด้วยนะจ๊ะระวังเรื่องช็อกๆที่จะเกิดขึ้นเนาะเกี่ยวกับตัวเอกสารสัญญาคดีความต่างๆด้วยนะ อ้าวแต่ไพ่ดอกบัวมาประกบละไพ่ดอกบัวมาละนะอำนาจแห่งแต้มบุญมาละจะมีการเปลี่ยนแปลงมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะบางอย่างนะเกี่ยวกับตัวคุณนะอะไรทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณสิ่งใกล้ตัวคุณสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดต้องมีการเปลี่ยนแปลงรถนะคะมีโอกาสได้ซ่อมรถหรือว่าพังแล้วแล้วซ่อมมาแล้วก็เป็นไปได้นะจ๊ะ เนาะเนี่ยนะคะไพ่ขึ้นคู่แบบนี้เลยนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยให้ระวังความคิดนะหรือในเรื่องของการที่บางท่านอาจจะมีปัญหาการเกี่ยวกับในเรื่องของการโกหกเจ้าชู้นอกใจการทรยศหักหลังแทงข้างหลังการเกี่ยวกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือเปล่า นะคะหรือคุณ นะคะ โดนเขาทำร้ายเกี่ยวกับในเรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจ นะคะหรือตัวคุณเองอ่ะเป็นคนทำร้ายเขาเกี่ยวกับในเรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจอ่านได้ทั้งสองอย่างเลย อ่านได้ทั้งสองอย่างเลยนะคะเนาะนี่คุณคิดเยอะคิดมากมากๆเลยในช่วงสัปดาห์นี้นะจ๊ะเกี่ยวกับในเรื่องของการลดหุ่นด้วยนะการดูแลสุขภาพเริ่มจะเช็คตัวเองอีกแล้วจ้าเริ่มจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มันดีขึ้นให้มันกลับไป firm เหมือนเดิมหรือ passion ใน เส้นสมองคุณอะเยอะมากว่าจะทำอันนั้นจะทำอันนี้ฉันจะต้อง move on จากอันนั้นมันทำอันนี้ต้องเปลี่ยนแปลงอันนี้ให้ได้คิดเยอะนะคะมโนเอาไว้เลยว่าทำแล้วมันต้องออกมาดีเนาะสภาวะจิตสภาวะใจทีมวันพุธเจ้าขานะคะ เนาะคิดบวกให้เยอะที่สุดนะบางครั้งคิดบวกเยอะเกินไปก็เป็นผลร้ายนะกินหวานเยอะไปอ่ะก็อันตรายชื่นใจได้เพียงประเดี๋ยวนะจ๊ะแต่กินบ้างแต่อย่ากินบ่อยเพราะฉะนั้นคิดบวกบ้าง ในช่วงนี้ทำอะไรที่โดนจริตของคุณนะคะนึกออกไหมบางท่านเครียดจะตายอยู่แล้วให้สวดมนต์นั่งสมาธิบางทีมันก็ทำไม่ได้นะคะจริตของคุณอ่ะเป็นแบบไหนมีความรู้สึกถ้าเกิดไปดูหนังแล้วคุณจะทำให้จิตคุณมันเบามันเย็นลงได้มันเป็นกุศลได้มันสว่างได้ทำเลยค่ะบางท่านไปปล่อยปลาหน้าเขียงเนาะบางท่านไปเลี้ยงเด็กกำพร้าบางท่านทำกับผู้ป่วยติดเตียงบางท่านทำกับโรงพยาบาลบางท่านแค่ไปเดินสวนสาธารณะบางท่านแค่ไปช้อปปิ้งฉันก็เบาฉันก็เย็นฉันก็โล่งแก้พลังงานตรงนี้ด้วย นะจ๊ะบางท่านก็เป็นแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นบางท่านก็มีปัญหาเรื่องสายตาหนักมากเหมือนกันนะแล้วก็เกี่ยวกับในเรื่องของการที่ป่วยอยู่นะตอนนี้ป่วยแล้วป่วยอีกป่วยแล้วป่วยอีกนะคะประมาณนี้เนาะแต่เนี่ยค่ะระวังในเรื่องของการนอนน้อยนอนดึกนอนไม่พอนะจ๊ะเนาะความดันถามหานะ สำหรับท่านที่ทำธุรกิจต้องการจะปิดจ็อบปิดการตลาดคุณทำได้นะคะคุณทำได้หรือไม่ก็ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาพักผ่อนจริงๆของทีมวันพุธเป็นช่วงเวลาพักผ่อนหย่อนใจจริงๆแล้วก็ถ้าเปิดออกมาปุ๊บก็ต้องเช็คในเรื่องของโควิดกันหน่อยนะหรือเกี่ยวกับในเรื่องของเชื้อโรคต่างๆนะบางท่านทำเป็นบริษัทเป็นโรงงานอะไรก็แล้วแต่เหอะห้างหุ้นส่วนจำกัดอะไรเงี้ยเช็คตรวจลูกน้องดีๆหรือตัวคุณเองนี่แหละดูแลสุขภาพตัวคุณก่อนที่จะไปลุยงานต่อบางท่านยังหยุดยาวอยู่นะคะบางท่านเริ่มลุยงานแล้วนะคะหรือบางท่านมีปัญหาในเรื่องของฝนฟ้าคะนองกระเบื้องแตกหลังคาร้าวนะคะมีปัญหาอยู่กับด้านที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของฝนของฟ้าของน้ำมาก็เป็นไปได้ตรงนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะแต่เดี๋ยวปลายสัปดาห์คุณจะผ่านไปได้ปลายสัปดาห์คุณจะผ่านไปได้อาจารย์แนะนำนิดนึงสิทีมวันพุธเนี่ยทีมวันพุธเนี่ยนะคะเสริมนิดนึงไปปล่อยปลาหน้าเขียงนิดนึง ปล่อยด้วยความสงสารเขาจริงๆนะด้วยความสงสารเขาจริงๆแล้วคุณจะเกิดอำนาจแห่งบุญเองอย่าหวังว่าโอ้ฉันดวงไม่ดีอาจารย์แนะนำไปปล่อยปลาต้องไปปล่อยปลาเพื่อที่ดวงจะได้ดี แบบเนี้ยมันก็ ตรงไป <laughs> นะคะเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะให้ทำด้วยจิตที่เราสงสารเขาเนาะมันอยู่ในตลาดเนาะมันเบียดกันเดี๋ยวมันก็ต้องตายเรามีโอกาสช่วยอะไรอย่างเงี้ยมีจิตคิดเป็นกุศลคิดสงสารนะคะ ลองทำแบบนี้ดูนะลองไปแก้เคสตามที่อาจารย์บอก นะคะ ไม่ได้ดูแบบว่าเป็นน้ำเยอะนะอาจารย์เนี่ยนะคะ คนเข้าดูเท่าไหร่ไม่ค่อยซีเรียสนะ แต่ถ้าจะมีเวลามาดูให้ก็มาดูให้นี่แหละ แล้วก็เป็นอะไรที่หมอดูอินดี้นิดนึง <laughs> อาจจะไม่ได้พูดอะไรเยอะนะคะ น้ำไม่ค่อยเอา เอาเนื้อเยอะๆนะคะ เนื้อเลยก็คือเนี่ยแก่นของมันเลยว่าดวงคุณสัปดาห์นี้เรื่องหลักๆจะเป็นแบบเนี้ยนะคะ ก็แก้ที่ตรงนี้นี่แหละ แก้ที่ใจคุณนี่แหละ นะคะ ใจคุณก่อนเลยตัวคุณกับใจคุณเนี่ย 80% อย่างอื่นเสริมเอานะ ประมาณนี้นะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะ พบกัน EP ต่อไปนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ